นี่คือเรื่องจริงของการฟื้นคืนจากความตายของชาติมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่น หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ญี่ปุ่นไม่เหลืออะไรเลย นอกจากหนี้สินและความตาย สองล้านสามแสนคน คือตัวเลขประมาณการของผู้เสียชีวิตชาวญี่ปุ่นในสงคราม โรงงานอุตสาหกรรมกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ถูกระเบิดจนเป็นจุณ ระบบเศรษฐกิจของประเทศเรียกได้ว่าเป็นอัมพาตไปเลย และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น คือภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งทะยานไปถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เงินเยนในมือแทบจะกลายเป็นแค่เศษกระดาษ เอาละครับ เรามาดูกันชัดๆ ว่าสภาพของญี่ปุ่นตอนนั้นมันย่อยยับแค่ไหน ลองนึกภาพตามนะครับ หกสิบ เมืองใหญ่ กลายเป็นซาก การส่งออกที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ หายไปกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คนอีก สิบสาม ล้านคนไม่มีบ้านอยู่ กองเรือขนส่งสินค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จมอยู่ใต้ทะเล และ จี ดี พี ของประเทศหดตัวลงไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์มันคือความพินาศในทุกมิติ แต่ท่ามกลางความสิ้นหวัง จุดเปลี่ยนกลับมาถึง จากคนนอกที่มาพร้อมกับแผนการที่ไม่มีใครคาดคิด องค์กรนี้ชื่อว่า SCAP หรือ Supreme Commander for the Allied Powers พูดได้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเป็นองค์กรที่นำโดยสหรัฐอเมริกา ใช่ครับศัตรูคู่อาฆาตของญี่ปุ่นในสงคราม กลับมาพร้อมอำนาจสูงสุดในการบริหารประเทศ SCAP มีเป้าหมายใหญ่ ๆ อยู่ สี่ ข้อเพื่อพลิกโฉมญี่ปุ่น คือต้องปลดอาวุธกองทัพ ต้องสร้างประชาธิปไตยขึ้นมาใหม่ ต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ได้ และที่สำคัญคือต้องสกัดกั้นลัทธิคอมมิวนิสต์ เป้าหมายมันก็เรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือวิธีที่พวกเขาใช้ ปฏิบัติการนี้มันเหมือนปาฏิหาริย์จริง ๆ ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ปฏิรูปที่ดิน แต่ก่อนเนี่ยที่ดินทำกินส่วนใหญ่อยู่ในมือนายทุนไม่กี่คน ชาวนาเป็นได้แค่คนเช่า SCAP เข้ามาแล้วเปลี่ยนเกมเลยครับ บังคับให้นายทุนขายที่ดินในราคาถูกๆ และผลลัพธ์คืออะไรนะเหรอครับ ที่ดินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตกเป็นของชาวนาจริง ๆ และผลผลิตการเกษตรก็พุ่งขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาคือการทลายกลุ่มทุนผูกขาดที่เรียกว่าไซบัตสึพวกนี้คือตระกูลอภิมหาเศรษฐีที่คุมเศรษฐกิจญี่ปุ่นแทบทุกอย่าง และเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กองทัพในสงคราม SCAP ก็เลยเข้าไปทุบครับ ทุบกลุ่มยักษ์ใหญ่นี้ให้แตกเป็นบริษัทเล็กๆพันกว่าแห่ง แล้วก็เอาหุ้นไปขายให้ประชาชน เปิดทางให้เกิดการแข่งขันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือเงินเฟ้อ SCAP เลยใช้ไม้แข็งที่เรียกว่า Dodge Plan ซึ่งเป็นนโยบายการคลังที่เข้มงวดสุดๆ แล้วดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จากเงินเฟ้อ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ดิ่งลงมาเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาแค่ปีเดียว แต่หัวใจของ Dodge Plan ไม่ได้มีแค่นั้นครับ อีกเรื่องที่สำคัญมากคือการตรึงค่าเงินเอาไว้ที่ สามร้อยหกสิบ เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ เพราะค่าเงินถูกมากๆ สินค้า Made in Japan ก็เลยกลายเป็นของดีราคาถูกในสายตาชาวโลก นี่แหละครับคือการจุดระเบิดเครื่องยนต์ส่งออกของญี่ปุ่นอย่างแท้จริง และผลลัพธ์ของทั้งหมดนี้ล่ะ หน้าตาเป็นยังไง บอกได้คำเดียวว่าเหลือเชื่อครับ เรามาดูตัวเลข จี ดี พี กัน ปี หนึ่งเก้าสี่หก อยู่ที่ หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ พอถึงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ตัวเลขพุ่งไปที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้าน แล้วแค่ สิบ ปีต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ทะยานไปแตะ สองแสนหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ มันไม่ใช่แค่การเติบโต แต่มันคือการระเบิดทางเศรษฐกิจ และในที่สุดภายในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ญี่ปุ่นก็พังงาดขึ้นมาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ สอง ของโลก เป็นรองแค่ชาติเดียว ก็คือสหรัฐอเมริกา นี่คือเรื่องราวของประเทศที่ถูกสร้างขึ้นใหม่จากซากปรักหักพังโดยสมบูรณ์ และที่น่าเหลือเชื่อที่สุดคือ มันถูกสร้างด้วยน้ำมือของอดีตศัตรู เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ว่า ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่ได้มา หรือเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นกันแน่